<coughs> เฉลยโจทย์ของไหลข้อที่ 28 ใน part เครื่องมือวัดความดันนะครับ ดูโจทย์กันเลยนะครับ โจทย์มีอยู่ว่านะครับ ของเหลวชนิดเดียวกันนะครับ ก็คือสีเทาๆเหมือนกัน บรรจุอยู่ในภาชนะดังรูปนะครับ นักเรียนจะสังเกตว่า B กับ C นั้นเชื่อมต่อกันส่วน A นั้นแยกขาดจากเพื่อนนะครับ ในภาชนะตัวนี้นะครับ ต่อไปครับ จุดใดมีความดันมากที่สุด โจทย์กำหนดจุดมาอยู่ 3 จุดก็คือจุด A B C นะครับนักเรียนดูนะครับ ในกรณีทั้ง 3 จุดนี้นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่านะครับ จุด C สัมผัสกับอากาศนะครับ เริ่มต้นที่จุด C แล้วกัน จุด C สัมผัสกับอากาศ จุด C ก็จะมี ถ้าเราจะคำนวณความดันที่จุด C เราจะได้ว่า PC เท่ากับ rho G H บวก PA โอเคไหมครับ ตรงนี้นะครับ H ก็คือความลึกตรงนี้นะครับ เป็นความดันของจุด C แต่บังเอิญว่านะครับนักเรียนครับ จุด B แม้ว่าของเหลว B กับ C เป็นของเหลวชนิดเดียวกัน ความลึกของ B น้อยกว่าก็จริง แสดงว่าความดันของ น่าจะเป็นแก๊สนะครับตรงนี้ครับ ความดันของแก๊สเหนือจุด B เนี่ยต้องมีค่ามากจนสามารถกดให้ของเหลว B ต่ำกว่า C ได้นะครับ แสดงว่าความดันของแก๊สที่อยู่เหนือ B เนี่ยสูงกว่านะครับ แต่ทั้งสองเนี่ยเชื่อมต่อกันนะครับพอมันเชื่อมต่อกันเราจะได้ความสัมพันธ์ว่า PB ที่จุดนี้นะครับ ที่จุด B กับ C เนี่ย PB กับ PC มีค่าเท่ากัน แต่ที่น่าสังเกตคือความดันของแก๊สตรงนี้เนี่ยนะครับ ย่อมสูงกว่าความดันบรรยากาศแน่ๆนะครับ มันจึงกดให้ B ต่ำลงกว่า C ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ความดันแก๊สตรงนี้นอกจากจะกดที่ตัว B แล้วมันยังมากดอยู่ที่ตัว A อีกนะครับ มากดที่ตัว A แล้วตัว A ก็ยังมีความลึกมากกว่า B นะครับ ความลึกของ A มากกว่า B เพราะฉะนั้นความดันของ A ย่อมมากกว่าคนอื่น โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือว่าจุดใดมีความดันมากที่สุดนะครับ ความดัน A จะมากที่สุดนะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่า A ลึกกว่า B และแก๊สที่อยู่เหนือ A กับ B มันมีความดันมากกว่าความดันบรรยากาศ เพราะฉะนั้น A จึงมีความดันสูงสุดนะครับ โอเคครับ